สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ สอง นะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับแนวทางในรอบเฉพาะกิจนะครับผมมา สามสอง นะครับผม สำหรับในรอบพิเศษนะครับผมมา ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า นะครับผม สำหรับสายวิ่งสายรูดจะได้ หนึ่งเก้า ในรอบปกตินะครับผมมา หนึ่งสี่ และก็ หนึ่งแปด สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ สามแปด นะครับผม ในรอบปกติและ วี ไอ พี แอดมินจะคัดลงกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่หนึ่ง ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับผมแอดมินจะให้อยู่ที่สองนะครับผมแล้วก็เจ็ด สองจะมีสองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก และก็สองแปด สำหรับเจ็ดนะครับผมมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และก็เจ็ดหก แอดมินจะกันให้ที่ศูนย์สี่นะครับผม สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมจะมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผม หกสองสี่ ศูนย์สองห้า แปดเจ็ดห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ